สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนนะคะ ที่เพิ่งมาเริ่มต้นเทรดคริปโตในแอปพลิเคชัน Bitkub นะคะ หรือว่าเพิ่งผ่านการ เค วาย ซี มาเนี่ย อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าการที่เราใช้ Bitkub นะคะ เราสามารถมาเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน LINE นะคะ เพื่อให้เขาแจ้งเตือนเราทุกการซื้อขายฝากถอนหรือว่าเทรดทั้งหมดได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการอ่ะก็ง่ายมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเป็นบริการที่เราสามารถใช้ได้ฟรีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ใช้ Bitkub อยู่นะคะ แล้วยังไม่ได้ทำก็มาทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ วิธีการสมัครใช้ Bitkub Connect นะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถล็อกอินเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Bitkub ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้กดตรง Bitkub Connect นะคะ ที่อยู่ตรงกลางหน้าจอฝั่งซ้ายนะคะ พอเรากดเข้าไปนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขาก็จะให้เรา add friend กับ Bitkub Connect นะคะใน LINE นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มตรงนั้นได้เลยนะคะ มันก็จะเด้งไปที่แอปพลิเคชัน LINE ค่ะ แล้วเราก็ add friend ให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะก็ให้กดตรงบัญชีของฉันนะคะ หรือว่า My Account นะคะ ในหน้าจอ LINE ค่ะ พอเรากดตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีข้อความตอบกลับมานะคะ ก็คือให้เราเนี่ยไปเอารหัสโค้ดหกหลักนะคะ จาก Bitkub นะคะ มาใส่ในนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อกันค่ะ เพื่อนๆก็กลับมาที่แอปพลิเคชัน Bitkub ของตัวเองนะคะ หรือว่าเราอาจจะทำจากเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็กดคัดลอกนะคะ เอาโค้ดหกหลักนี้ไปค่ะ เราก็ไปวางในช่องแชทนะคะของ LINE นะคะ หลังจากที่เรากดรหัสส่งไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีเป็นข้อความตอบกลับมานะคะ ว่าให้เราไปกดปุ่มยืนยันการเชื่อมต่อนะคะ ที่เว็บไซต์ของ Bitkub ค่ะ หรือถ้าใครทำผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถกลับมาที่แอปพลิเคชันนะคะ เขาก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เรา confirm นะคะ ว่าเราต้องการที่จะลิงก์บัญชี Bitkub ของเรากับ LINE หรือเปล่าค่ะ เพื่อนๆก็สามารถกด confirm จากหน้านี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากด confirm แล้วนะคะ การเชื่อมต่อระหว่าง Bitkub Account ของเรานะคะ กับ LINE เนี่ยก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการซื้อขายหรือว่าฝากถอนเงินหรือว่าเหรียญใน Bitkub นะคะ เขาก็จะเด้งเตือนมาที่ LINE ให้เราทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ก็สะดวกมากๆนะคะ ทำให้เราไม่พลาดทุกการเทรดของเราค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะ ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆของ Bitkub นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Bitkub อยู่แล้วก็อย่าลืมไปสมัครใช้ Bitkub Connect กันนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปการฝากถอนเงินนะคะ หรือว่าซื้อขายใน Bitkub เนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ Fresh เคยทำเอาไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครใช้นะคะ ก็สามารถกดสมัคร Bitkub นะคะ จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh นะคะ ใน YouTube FRESH TALK แล้วก็ Facebook Fanpage Fresh Money ค่ะ และเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกลุ่ม Smart Money วางแผนดีมีเงินใช้ได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการเงินลงทุนแล้วก็โปรโมชั่นกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ